โอ้ โอ้ใบกล้วยก็กินเว้ย เนาะ โอ้ยอะไรนี้ ฮะ ดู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  เคียงคู่กันไปนี่นะ ฮะเฮ้ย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  เฮ้ย <laughs> นั่นน่ะ โอ้ดูดูดู ต้นกล้วยก็ไม่เหลือละงานนี้ ฮะสายป่านเอ้ย ต้นกล้วยก็ไม่เหลือละงานนี้ <laughs> เนาะ คุณน่ะ ดูท่ากินต้นกล้วยเขา เนาะสายป่านเนาะ เนาะ ต้นกล้วยก็ไม่เหลือแล้ว สายป่านซัดเกี้ยงเลย เนาะ เนาะ นู่นนะดูดูดู จ้าเอ๋ <laughs> โผล่หน้ามาจาก ใบกล้วยใช่พูดนะพูดนะดูท่ากินเขา โอ้โหท่ากินอย่างเท่อะ <laughs> เออท่ากินอย่างเท่อะสายป่านเอ้ยเอากินได้ไม่ได้เอาได้ กินได้เฉยอ่ะเออเออ เออ <laughs> สายป่านเอ้ย เอออุ้ยอร่อยใหญ่เลย อืม อร่อยเนาะเออ อร่อยนะนี่ อ๋อเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นู่นน่ะ หากินอย่างอื่นแหละ หากินแต่ใบอ่อนน่ะสายป่านเขาฉลาดกินน่ะน่ะถอนทั้งรากทั้งโคนเลย ฮะ ถอนทั้งรากทั้งโคนเลย